ทุกอย่าง ดำริทุกอย่าง ไม่ก็ทิ้งไม่ ไม่เกี่ยวก็ทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง
就丢自己的本身，无关也无关本自身。
ทุกอย่างหยุดทิ้งตัวมันเอง
你本自身就是丢本身的，
ทิ้ง ต้องดำริ นำร่องถ้าดำรินำร่องแล้วมันจะออกแต่ถ้าไม่ดำริมันจะขยับลำบาก
要以取念来丢
มันไม่ใช่การอยู่เฉย
อืมมันไม่ใช่
กับสภาวะอะไรใช่
ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ
是住于那个，只是住于不动中，对吗？
จากทิ้งตัวทิ้งเองจากไม่เอาตัวไม่เอาเองขยันดำริ
然后说
มันไม่ใช่ทั้งความสงบไม่ใช่ทั้งความวิเวกไม่ใช่ทั้งความ
อืม ถูกแล้วไม่ใช่
尊者说他不为入境也不发什么
มันไม่ใช่มันก็ต้องตัวไม่ใช่เอง
才能进去的结束。
ต้องดำริล้างดำริ
要以取念清洗取念，
แล้วมันจะออกถ้าไม่งั้นมันจะไม่ออกมันจะคุ้นเคยมันจะอยู่ความคุ้นเคย
不要去取念的话，它就是自然会，它就是在那个环境里面，
เป็นภพเป็นภูมิไปอยู่แช่อย่างล่าช้าล่าช้าอยู่นั่นเลยจะช้าไปเรื่อย
就是落后处于那其中，会慢下来。
มันจะไม่ตรัสรู้มันจะช้าอยู่อย่างนั้นเลยช้าแช่อยู่อย่างนั้น
你没有这样所知，那么就沉浸于所知，会慢在那个地方。
ดำริล้างดำริดำริตัดตัวดำริดำริทิ้งตัวดำริเองก็ใช้ประโยชน์เหล่านี้แหละ
取念清洗取念，取念不要取念，
มันเป็นประโยคที่ทิ้งประโยคเอง
取念丢取念，拒止不要聚集本身的性。
ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง
所有就是缘起，连不要不要不要丢
ก็ทุกอย่าง
不要无关丢无关无关
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
所有就是缘起，
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
你不要有生命
ขยันดำริมันก็ออกการดำริ
不要丢掉本自身，
เรียกว่าดำริออก
那它就叫做取出来，
มันก็ตามนั้นเลย อันนี้เรียกว่าดำริออก
这叫取念出来。
ดำริออกจากตัวดำริดำริทิ้งตัวดำริเองเนี่ยดำริออก
取念从取念中出来，取念丢取念的本自身的。
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างดำริเข้ามาทุกอย่าง
缘起连不要也不要，不要取念所有，
แล้วสภาวะทิ้งสภาวะ
就丢舍所
ลักษณะทิ้งตัวลักษณะสภาวะทิ้งตัวสภาวะเอง
特征丢特征，更加丢正相
ทิ้งตัวทิ้งเอง
丢掉丢本身。
แล้วมันจะคลายแบบ ที่มันเกาะ
ถูกแล้วมันจะคลายมันจะคลาย
มันจะคลายของมันเอง
会让那个抓住的事情消散掉。
จะคลายไปเองแต่ต้องดำริเรื่อยๆ ถ้าไม่ดำริเรื่อยๆมันจะไม่มีตัวนำร่องออก
用这取念来指指导，
จะคุ้นเคยแช่อยู่
就消散那个幻
จะแช่อยู่ไงตก
那个成就还保持着呢，
นั้นทุกอย่าง
所以要保持所有。
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง
无关无关，无关丢无关本身，
ไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง
无关丢无关本身，
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
缘起连无关也无关，
ไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเองทุกอย่าง
无关丢无关本身。
ดำริทุกอย่างดำริเรื่อยๆคำว่าทุกอย่างนี่มันทำให้มันออกจาก
所有，
ทุกอย่างไปด้วย
它就会让你从所有中出来，
ออกจากตัวมันเอง
从自身中出来。
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
缘起连不要本身也不要，
ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง
不要丢不要本自身的，
เนี่ยประโยคเหล่านี้ก็
就是这些句子，
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
连
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
连不要也不要，不要也是丢掉，
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
就所有。
โอ้ทุกอย่างพระมันก็จ้าออกแล้ว
一般说所有，就是说
<coughs> บัวบานออกแล้ว
荷花就绽放出来。
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ทันกันหมด
这样你就会赶上的。
เดี๋ยวมันจะได้ทัน ทุกอย่างเนี่ยจากไม่เอาตัวไม่เอาเองขยันดำริประโยคเหล่านี้เป็นประโยคที่มันคลายทิ้งคลาย
所有连自己不要不要的它就是自己消散自己，
เออที่ทรงอยู่มันจะหายไปภพภูมิความภพภูมิจะหายไป
那那些轮回
มันจะกลายเป็นสว่างล้างส่องสวัสดิ์ไร้ร่องรอยล้างส่องสวัสดิ์ไปเรื่อยๆเรียกว่านิพพานโปรด
会，它就会形成光明的清醒的智慧，这就是做度化的工作。
เคลื่อนไหวโปรดเลย
อืม
你就推动度化，
อย่าอยู่นิ่งนะอย่าอยู่เฉยเคลื่อนไหวเลยเคลื่อนไหวโปรด
不要静，要静静，一切移动
ทุกประโยคคือมหากรุณาทุกประโยคคือการโปรด
度化，每一句话都是大悲，
ใช้กับสังคม
每一句话都是用于对世间对人的
ทุกอย่างดำริเรื่อยๆทุกอย่าง
你要常常的体验所有
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
缘起连不要本身
จากทิ้งตัวทิ้งเอง
缘起里丢掉丢本身，
ทิ้งไม่เอาทิ้งเอง
丢不要丢本身。
จากไม่ตัวไม่เอง
缘起丢掉不本身，
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองดำริเรื่อย
缘起连不要的就不断不断的
พร้อมไปกับสรรพสิ่งโปรดไปเลยโปรดไปเลย
跟外物同步，就度化吧。
พอโปรดไปบารมีมันจะมันจะออกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่มันไม่ขังบารมีแล้ว
一度化，那么你的功德福报就会出来，就不会被困着，那些福报就不被压着，
ไม่ไม่ขังไม่อันบารมีที่มีมามันจะ ใช้ประโยชน์กับสังวัฏ
有的那些功德就不会被困着，你就能够
ตอนนี้มันขัง พอไป
มันเหมือน
利益到
นิ่งมัน
บารมีที่มีมาพอเรานิ่งกับบารมีที่มีมามันก็เลยยังไม่ค่อยรู้สึกถึง
众生。
ถูกแล้วมันมันอั้นอยู่
ความทุกข์
生的时候呢，就困在那个福报里，
นี่แหละจะอั้นมันขังอยู่ ตอนนี้เปิดออกเลย
然后来说会这样就是打开
บารมีเบื้องหลังมันมีอยู่แล้วทุกรูปทุกองค์
功德大悲会本身，
เดี๋ยวพอเราเริ่มเปิดให้ปั๊บทุกอย่างมันจะไม่อั้นไม่กักไม่ขังในตัวมันเอง
当我们一打开，那么所有一切就被
มันจะกลายเป็นความคล่องแคล่วความเป็นอาชญะขึ้นเอง
就不被困着，它就会自发的很顺畅，自发的流布智慧，
อาชญะของความไม่คล่องไม่คาอาชญะแห่งความไม่ติดไม่ขัด
就是对那种顺畅的智慧，
ทุกเรื่องทุกอย่างมันไม่ติดไม่ขัด
不无顺畅，有那种无阻碍的。
จากไม่ตัวไม่เองจากไม่ไม่เอาไม่
缘起丢掉不本身，缘起
จากไม่ไม่เกี่ยวกับไม่
不缘起
ได้หมด
和无关
ประโยคไหนก็นุสติขึ้นมาล้าง
每句话都是
เรื่อยๆนะ
你就不断的来去清洗，
คืออาศัยนุสติเพื่อมันเกิดการคลายตัวเอง
这就是未来就是这样，你自身的消散，
แต่มันเป็นนุสติแห่งการคลายทิ้งตัวนุสติดังนั้นก็ต้องระลึกขึ้นบ่อยๆ
它是消散，就体念消散体念的，就不断的体念。
รูปก็ไม่ใช่ตรงรูปอยู่แล้วนามก็ไม่ใช่ตรงนามอยู่แล้ว
现象本来就不是于现象，现象本来就不是于
จิตก็ไม่ใช่ตรงจิตอยู่แล้วสภาวะก็มันก็ไม่ใช่ตรงสภาวะอยู่แล้ว
现实它本来就不是于那个状态受它本来就不是于受
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ไปเรื่อย
跟那些无关于是和不是，就不断不断的。
มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
你既不是是也不是不是，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่
那些跟是和不是都无关的。
ทุกอย่างจะอาชญะ
所有
ต่อเมื่อเริ่มโปรด
的那些事物都是源自于勤快的度化。
อย่างใหม่ รูปอย่าแค่รูป
对象不要局限对象，
ออกเลยกระจายออกเลยรูปอย่าแค่รูป
就分散出来。
สรรพสิ่งอย่าแค่สรรพสิ่ง
万事万物不要光只是局限于万事万物，
อย่าแค่ สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
那些无边无际的。
ไม่ก็ไม่แค่ไม่
不也不是光只是局限于
ก็ไม่มีขอบเขตไปเลย
不，就无边无际。
ไม่เกี่ยวก็ไม่แค่ไม่เกี่ยว
无关的话，也不是光只是局限于无关，
ทุกอย่างไม่มีขอบเขต
无边。
ไม่ก็ไม่แค่ไม่
不也不是光只是
ไม่มีขอบเขตไป
无边。
ผ่านไปเลย
就过吧。
จากไม่เอาต้องไม่เอาเองไปเงี้ยก็ผ่านไปเลย
源自于不要也不
ไม่มีขอบเขตไปเลย
过吧，无边无际的
รูปไม่แค่รูปนามไม่แค่นาม
光
จิตไม่แค่จิตสรรพสิ่งไม่ได้แค่สรรพสิ่ง
局限于抽象，
ไม่แค่
万事万物不是局限于万事万物本身，就不要局限。
จากทิ้งตัวทิ้งเอง
源自于丢掉这个本身，而源自于不要本身就不要，
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ก็ไม่มีขอบเขตล้างไป
就无边无际的清除开。
สภาวะไม่แค่สภาวะ
受觉不是局限于受觉本身，
ไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ
不断不断
สภาวะไม่แค่สภาวะลักษณะไม่แค่ลักษณะ
过受境界，境界不是光执着于境界。
อย่าให้มันค้างในอะไรเลย
อืม ถูกแล้วถูกแล้ว
这些生词说不要让
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง สภาวะไม่ใช่การเอาสภาวะ
就是不要不要本身不要受觉，不要受觉。
สภาวะไม่แค่สภาวะลักษณะไม่แค่ลักษณะ
特征不局限于特征。
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองกันไปเรื่อยๆไม่มีขอบเขตล้างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าให้ค้างอยู่ตรงอะไร
就不断不断的不要卡在。
ไปเรื่อยๆ ถ้าทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปอีกอย่าให้มันคาอยู่ตรง
如果丢，那么就丢掉丢掉
อะไรค้างตรงอะไร
不要走，
ทำไมก็ไม่เกี่ยวกับไหม้ไปเลย อย่าให้มันค้างตรงไหม้
那就无关于，也不要让自己卡在火的这边，不要光执着
อย่าไปแค่ไหม้ มันจะได้ออกเจิดจ้าออกไป
这样才能闪耀穿透出来。